สบายดีครับพี่น้องคุณผู้ชมตอนนี้กขยุ่ในตลาดน้องแก่เพิ่มเมืองเลยอยู่ครับเป็นเสาวันเสาตีที่ผาเดือนมีนาคมพุทธศักราช2 5งพ,ะะพันหแปครับเอาจมเบมึงราคางท่าต่อไปบัตรมึงแม่ลูกแม่ลูกแม่ลูกครูเขาแม่แมแมอ่ะแม่ครับลูกแม่แม่กี่ขึงแม่ครับจากไร่จ้กบาทรเหมือนเก้าเหมือนเก้าครับก็บัตรหนึ่งเก้าพันบาทต่อรองอะไรอีก เมียส in ูงรอยสามทิพตวกแน่บงนะคบะครบขาดีกับเมียนว่เทาไรเนะตัวนี้สามเก้าเมียลูกบ่เนียอะไรสองเดือนคราดีสามบเก้า บุกเนี่ยใครแม่ใครแม่ต้องกินน้องแครแข็เนี่ยดีลยว่าว่ะหัววัดเสียเดียวชี้ริบช่องเนี้ยไห้ไงลูกดีหัวลูกแหลกเมียชองบ้างนี่อันนี้เสื้อได้สองเดือนโตให้หลอดเสื้อหลอดครับต่อร่องไหน้สองคม ใสหบักน้ำม่จากใสอ่อะสะำหรับวันนัรศรัธาครัเอาปากเบอร์โทรพี่น้องศูนเ <09, 2, S 1> กอว่าไปเจ็ดนึ่งเจ็ดศนย์แปดแปดหกโอ้ยเอามันมันชอบ เขาลูกได้กันไปยี่ม่ซสลีอมี่เดี๋ยวจะบาทสามพันสามแม่ครับลูกโหลูกเมียลูกเมียครับห้องว่างสามพ่นสามถูกเลยขี้ผาบลูกกับลูกเมีย เอาบี่ตัวนี้แมนบ่ยช้าเร็วเข้วไวนี่ต่อรองหน่เขาครับปากเบอร์ศูนย์แปด่าห้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดสามหนึ่งี่ครับโ่นตี้นู่นมันมืนนี่ขายไปเอาเท่าไรสามหมื่นสามคือกันสามหมื่นเกันมาโค่นไ้เรียกเอาโอ้ตัวนี้หลง่ไงหล่กเอาใครมักตัวได้กันเรียกเอา แลค่าตอกันครับสามหมืนสามไม่ก็สามหมื่นสามไปผมยางก็ได้มัครับไปเจ๊กโตหลดมือเนี้ยอ่เป็นเศ้าลนี่ครับเอา้ามันมันมนัอ่ะ แดงจัดๆเลยโอ้เธอเลือเลยบนันลูกคุสวัสดีครับพ่อรุงสองหมื่นห้ารอยสอง่อยลูกเทิกเธอ,อเลือเสองหมื่นห้าร้อย ออสองมื่นห้าร้อยหนสูงลอยาที่บวกแม่มันลูกกับลูกปู่สองม่นห้าร้อยต่อต่อรองได้ตัวดตัวไดตัวได,ดอีกลูกไส้หัวตัวไดนี่มื <180. S 2> น่นสิบห้าอยืสิ้อยีแดงได้หมื่นสิบหา้าร้อยครับตัวไดอีกลูก เบดไปนไหมมาจากเส,สีครับปากเอร์ศ <0 65 S 1> ูนย์หกบ้าไปศูนย์แปดสี่หกสามสามเจดอ้ะมันมาในลูดล้วยปอยยางกันอ่นนอประเจ้าเจ้าบาทนี่หนับฮะ1 0หนึ่งหมื่ันเจ็ดอสาวเม่สาวถุงลอยสามสิบ ต่อรอดหน่อยพี่เก่าได้ครับอือและากับพ่อไปพ่อแม่ต่อรองได้ว่าจากใส่อะพร้อมทางฝากเบอร์พี่น้อง080ว่าไป0 0นย์ศูน้าแปดหกเดหอามันมาหนึ่งครับเลยเยวจะคลิปเร็วใช่ครับผมเดี๋ยวจะคลิปเร็วคลิปนึงครับผมเอาไปครับผมมันมา ใครมื่ะเอป้าเอามันมานโอ้ยเป็นจะบุญจงคุ้นข้เหนือมาสองขัลวจบาโอ้ Xiaot, và đi, khấp. Tại là nguội. Nước mèn rất mẹ ruột con cháu. Nỉ bò. Cú mèn là. Cú mèn chi. 20.000 chi, ruột แม่ทองว่าคือผสมเล้วเทียวัดว่าผสมแล้วเดือนเ้งเป็นทองรวโอ้ลูกกับลูกแม่ครับพนี่เด้าสองหมื่นเจ็ดพันหาลูกแม่ตัวนี้แมนบ่แม่ครับเอาเท่าไรนี่เงิน <15. S 1> นพันเอาเบิงแม่อมนี่เเบิกตอนรวมยสี่สิบโอ้หลูกแดงดีลูก เอาไฮมังน้ำตัวรองไหนเราเสียอัดฝาเบือละศูนย์เก้าสามสามสามหกเจ็ดสองสสี่เสียอดัดปรตรัดมันหมาได้หลุดด้อเออแม่ลูกไครน้อนนิพอลุงของผมนะครับเจ้าจะหว่าพอลุงสี่หมื่นห้ี่มื่นหลูกพูดหรือล,ลูกแม่ลูกแม่ครับลูกใครเป็นอ่ะออฟฟอร์ดโอสูงลอยหาเป็นเฉลยโอ้ยลอยหาไป,ล,าไปล้วพอสี่หมื่นหครับอยากได้ ลูกแรกขึ้นลูกลูกแรกลูกแรกโลดโลดเฮทขึ้นโลดธรรมชาติโลดธรรมชาติอืมน้ำซัพน้ชาดูกุหลาบเห็นต้อเกินจีบอห่อยเงีวดีอยู่ครับเงีวอยู่ตอดต่อร่องหนอีกได้ครับรับส่งกันเนะพ่อลุงครับผมมาจากไสมาจากโคชัยร้อยเอ็ดเอาฝากเบอร์เบอร์อย่างไรครั เอาฮ่าเอาน้บโบเป็นถ้าพี่น้องอ,อยากได้ขันขนายอยู่ดีแล้วก็แล้วไปฮ่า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 เบอร์กัน06093ว่าไป779 <c oughs> 6219โอ้ยนมุแมนขายไปแล้วมันหลายแล้วถือไปบอบอเอาไม้เออเอาไม้ ศูนย์เก้าสามเจ็ดเจ็ดเก้าหกสองหนึ่งเก้ามันบาลกับขอบคุณครับพี่ครับขอบได้หามันก็เขาขอบแล้วนี่เด็ดเดี่ยมขึ้นรถไปยังสื่อเมาก,กเราเขาขอบกด้สิละครับในเวลาคนก็รถมาใส่เอาล้มไผ่ล้มเบียดด้ามแล้วตั้งที่ไป ถามกั attendance. อออนแล้วไปก็พอไเน็อะไรบางตัวะจักาทเนี่ยน้อยเนี่ยเนี่ยตัวละเมื่อบเนี่ยตัวละเมื่อนมัดอครับผมตัวละเมื่อนสองกับสามซี่ตัวนี่นี่กับเมื่อนนี่กับมื่อโนี่เก้าพัน่ครับนี่ยเก้าพันตัวละเมื่อนสองกับสี่ตัวผมยากได้ตัวละเมื่อนนนี่เนครับนาหนาหนั่นเมื่น สามตัวครับมูนี่บเงินดอกกันเสื้อกันนี่หรตัวนี้เก้าพหาเนี่ยตัวร่องอีกตัวนี้แปตัวนั้นแปดน้ซื้อกันเอาใส่กันตัวละแปดพันเหนวเถื่อนก็หมูกระโดดเน่เนี่ยตัวนั้นตัวนั้นเมื่อนเดียวนี่มูนั้นบอาตัวอันนี้บ้ตัวไป่แนวละ เออปันไหนมืน่นหาาเอาสีเอามืน่นหกน่ยตัวไหนเดินเนี่ยครับเนี่ยสามตัวเนี่ยสามตัวเนี่ยพันไหนมื่นหาบอครับคนคู่นึงโอ้กันกันคนคู่ง่ายเนี่ยผมเอามื่นเจ็ดมื่นหกเเอ้าฝากเบอร์โทรอยู่คนคนอ่านย์เจดหกแปดห้าห้าห้าสามปดพอันนี้ครับกับผมเอาเี่ เราคาเป็นกันเองมันมีตภาพเมีลูกเขาไฟซนเนี่ยเอาเจ้าบาทอ่ะมืนหกพห้าครับหนหกพันห้ลูกโปลูกแรกครับลูกแรกเนี่ยหมื่นหกพันห้าสูงรวยสามสิบบวกต่อร่องางไรอีกต่อร่างอนี่ครับแม่ลูกนครับลูกแรกสดจริงเนียมืนหกพันห้าลูกแรกลูกแรก ต่อล่างไหนือเก้าหละต่อล่างนง่ายครับขอห้องมีรบมัมจะใส่รับจะไม่ได้ใส่รับปากเบอร์ตั้เพิ่ลศูนย์เก้าหนึ่งว่าสามเจ็ดศูนย์ห้าห้าสองสี่ับมันมานะครับได้ขาอยู่แล้วดีเขาจะได้แม่ลูกแล้วล่ะของสามพันได้พอมื่สามครับ แม่ลูกแม่ 1> 3, 1ลูกหมื่นสาลูกคู่ลูกคู่แม่ทองว่าง <3. S 1> แม่ทองว่างครับหมื่นสมเดี๋ยวัไปดูเรื่องวไทยหน่าจะผสมมาไรได้องวดงวดกวปล่อยทงแมวบปล่อยทุ่งอ๋อหม,มื่นสามพันต่อรองได้อีกต่อรองฝากเบอร์ทั่วละศูนย่งหนึ่งาไปห้าศูนย์เจ็ดเก้านยามครับอ้าวมันมานครับมันม,นมันครับ ่อพอช่องเลย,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 ยครูมั่นจนสเตชันละนะร่มบรรยากาศไปเลยครับ เฮยเป็นต่างกันยนะยอ,อ,อยโ้วชนะ่วงเนะวลากาศึก็แมบนี่ก็เป็นยังไนบ้างมาแมนงชุกคือของกันบ้านเนี่ย เอาต้นไรครับนี่แม่เดี้ยวนี่นเดียวว่าเดียวมือหามะมือหามันพ่อวางคือผสมแล้วห้องว่างครับผมก็แยกลูกแยกลูกถุงลอยสามสิบ 15, บาทหนึ่งห้าพันบาทต่อรองได้อีกปากเบอือให้พี่น้องจำเบอร์ของมันดอกมาจัดไสครับใส่แกนไงแกนใหญ่เอาเพื่อเบื้องหนึ่งเอามันมันครับ ขายเหมือนเลจมาจับจุ่มกันเยู่นล้นะครับเมเหลาแก่ม่บ้านนเขาไห้เจ้าผมโดยสารมาดมโอ้ผมสัตว์เอาผมวัดที่าลอยไทยอเาไกหคูนสบายดครับสบายดีครับไทยยังจะคมย่งตัวนี้ตัวผูวจะคมนั่นตัวผูจะบาด มืนตีพันมืนั่นมืหาลูกลูกแม่แม่ลูกมืนหาเพื่อลูกลูกแม่มือนขาเอื้นสีหยังนี่สียุยทุยวะตอรองไหนบ่ตอรองไห่งีงเเอา่นกแส่งเ่น่ปดเจ็ดสองสามแปดหนึ่งสามสามสองสื่อว่าแค่ไหน ถ้าเขาไปถามหาเขาจำเป็นต้องบอกคือรอบอกกันโม้โกเลยเขาจะซื้อกันไปขายไนขายจะไปขายหรือเปล่าไอเซื้อได้กินอยู่แถวบ้านไหนเขาบอกเรื่ว่าเป็นอย่างกํา mon ก้นคือเ้งไปหาอังนีแหละ่พเขาเป็นหน้าโยกหน่อเขาเลยยับพกพกหน้าโยกเลยว่าเป็นเที่ยวกันพวกท่านนี่ย่านเขาว่าเที่ยวตัวคือเขาไหว่าอีกหน้าโยกเขาเฮ้ยเฮ้ยยเฮ้ยเฮ้ยเ โอ้ยกันไม่เอตระลูกเติงสบายดีใส่งัวเฮ้าคือขายมันแล้วยังยังตัวไหนไปสาธุสาธุเป็นยังบุญยังคุณ อารมันรถนำมารถก็หอดบ้านใชกว่าแม่นี้เอาเท่าไหร่นี่ยัวแม่ตัวนี้ครับเอาเจ้าบาทลูกเติงตัวนี้อยากได้สีพันหามื่นสีพันห้าเป็นเลล็กวัดเดินเหล็กเดี่ยวเลยหรื่เหล็กผสมวนรับนั่นแม่ลูกว่าพลูกเติงเหมนกนวดเดียวครับมวดเดียวแม่แดงหรือเปล่าเอาเท่าไหร่ข้าเอทผสมไป ยังครับเดี๋ยวไปก็ลุกครับสองหมื่นเอ็ดลูกลอยสามสิบบาทบดบดต่อร้อนอะัวตัวโตลงตังแม่เีนีอาเท่าไหร่นี่แม่นี่สามสิบบผสมไปสามหมื่นห้าพูดพี่พี่สีเบียดเข้า่าเป็น ไม่ไมมไลูกุนทอาอืมไข่ลูกุ้นเขาก็ะจะขาไตัวเอาไขบางนำ้ำต่อรองไหนที่เขาฝ่าเบอร์โทรลูกเก้าสาม่าไปศูนย์เจ็ดแปดศูนย์สี่ 7, 8, 4, เก้าศมันมันครับครับแดงสบายดีแม่ลูกเอาจากบาัด แม่ลูกมื่นเจ็ครับมื่นเจดลูกผูลูกูลูกแรกครับสดๆแม่ผสมไกไหพอครับพอว่าลูกผู้ <c oughs> มื่นเจ็ดพันห้าร้อต่อรองได้ฝออากเบื่อ ศูนย์เก้าหก้าครับผมอ้าวหอยแดงครับผมเมืองสวงไม่ร้อนเนียนเดี่ยผมผมอยู่สนามสนดอคัน แม่ก็ง,งาา่ามมันจะบาทลูกมิ 14, ่นสี่พห้ารอยค่สูงอยงลอยเช้าบวกสุงลอยยี่สิห้าครับอ,อ่แม่สาวทางค้าดีอยู่งามอยู่ต้อล่องไรนอีกต้อลงองไีกครับทรงฟีหกิโลครับมาจากไสลหรไอส่สมาจากว่าฟีครับเฝากเบอร์ตัวพี่น้อง087 แปดหกห้าเจ่มมันมานั่นละใครดวาก่นเว่าอาเนี่ยครับมาหนาาี่สไปนะครับฮะเอาเรียบร้อยเด็ดร่อยะเอาสามร้อยร้อค่ารถตอนนั้นล่ะ สวัสดีครับอ่ะโอ้ตันตันนั่งหนาเนี่ยวันบียดมัขักนพมันหน,น,น,ยาานอยห,หน่อยครับ <c oughs> เปิดไปเที่บาทไป,ไปชี้มือสองท่องว่างทื่ท่องหอ,งองมันหอันหอมนเนียเนสเียเนี่ยโอเบียดด้ามมักดีสิโอตันกลือเลยไสเนี่ยเดี๋ยวไปช้ไสตัวอะไรนะ

้เียาบพาเจเดียเราเเลกก่าห้องอที่พัฒนาที่พัฒนาเอาห้อง้านี่แมนเพินเฮมุนี่ตัวนี้ว่าแมนเินแมนตัวนี้ก็พูดตัวนี้เอาเทเตัวนี้เรียนเมื่อไหไปย ไปเท่าไรยขาหน่อยมีตัวง่วเถือกมปงวนเถือกื้มีอ่ชี้ตัวนี่แหละมตนี่แหะนั่นตัวด้นครับู่้นหลนู่ั้นเจ้าวัดู่ั้นตัวใหญ่อย่างไรเมื่อนเก่าตัวอยางไรเมื่อนแปดตัวคู่กันน่อตั่งไหนหมดครับผมปลาเวอร์ทุ่ยศูนย์หกว่าอ่าซีหนึ่งสองีศูนย์สองเจ็ดจะห้อยเดีนี่ห้อยเดียบ่เขาเนี่ยเนเออเสียหลอดมากมันมันเป็นลวหรอเปล่าลว เ่านีครับไปลูกไปเอาสมรถเจ้าของรับสมุดช่ช่วงเพิ่มสมุดช่างไปยกไอ้แกบไปหนึงจังไลยแก่เนาะแก่แก่วัฒน์ได้พักก่อนจังสันมันอวางทิ้งแล้วไปทิ้งานวันหมัฒน่ล่ะ ฝันยุพีบบานเขาร่อมกันเลยได้ไจ um> ิ้มได้ยังเปิดอัอไ่เปินว่มไปเฮ้ยเกียนต่ยศในพ่ะอภัยม่าลเมียนมี่อ้าคลิปนี้ฝากตอนพี่นเอาสักหน่อครับขอพี่น้องจรงมีความสุขความเลิงยอยู่ดีมีแห้งทุกคนนะนำลวยสุขทุกคนสบายดี